กดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
เด็กๆเคยหัดปั่นจักรยานแล้วล้มไหมคะ เชื่อว่าหลายคนคงเคยมีประสบการณ์แบบนี้ บางคนตอนล้มแล้วก็จับจักรยานขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็ไม่กลัวที่จะล้มจนกระทั่งหัดขี่จักรยานได้ แต่ก็เชื่อว่ามีอีกหลายคนที่เคยหัดปั่นจักรยาน แล้วก็ล้ม พอล้มแล้วเจ็บนะคะ เจ็บมากเจ็บน้อยก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าเกิดความกลัวที่มันฝังอยู่ในใจ แล้วก็ไม่กล้าจับจักรยานนะคะ วันนี้ก็เลยมีเคสนะคะของน้องต้นน้ำมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ว่าตอนเด็กๆเนี่ยต้นน้ำเคยหัดปั่นจักรยาน แล้วก็เคยล้มโดนหินแล้วก็เจ็บนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เลยกลัวที่จะปั่นจักรยานแล้วไม่อยากจับจักรยานไปอีกนานหลายปีเลย แม่ก็เลยคิดนะคะว่าเอ๊ะทำยังไงดีเนาะมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนี่นาแต่จะทำยังไงที่จะทำให้เขาเนี่ยเอาชนะความกลัวนะคะก้าวข้ามผ่านเส้นบางๆที่เรียกว่าความกลัวตรงนั้นออกมาให้ได้นะคะก็เลยวางแผนชวนพี่ๆนะคะ ไปขี่จักรยานด้วยกัน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆให้กลับมาจับจักรยานใหม่ทั้งหมดใช้ความพยายามอยู่3ครั้งด้วยกันนะคะครั้งแรกให้ลองจับจักรยานแล้วก็มีพี่ๆเนี่ยช่วยจับนะคะเดินประกบสองข้างสร้างความมั่นใจนะคะซ้ายขวา พอวันที่2ค่ะพี่ๆเริ่มปล่อยให้จับจักรยานด้วยตัวเองแล้วก็เริ่มให้หัดเข็น ไปด้วยตัวเองอะค่ะไปทีละนิดกระดึบกระดึบกระดึบไปนะคะ แล้วก็พอครั้งที่3ค่ะครั้งที่3เนี่ยก็คือ พ่อเนี่ยจับอยู่ด้านหลังพอจับปุ๊บแล้วก็ให้ต้นน้ำเนี่ยลองปั่นดูพอปั่นแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็แอบปล่อยนะคะเป็นบางจังหวะซึ่งต้นน้ำก็ไม่รู้ว่าแอบปล่อยนะคะแล้วก็เลยหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยค่อยๆปล่อยให้ยาวขึ้น3ครั้งก็ได้เลยวันนี้เป็นเคสตัวอย่างที่ทำให้ทุกท่านได้เห็นว่า ไม่มีอะไรนะคะที่เราพยายามแล้วจะทำไม่ได้ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเราต้องก้าวผ่านความกลัวไปให้ได้เพราะความกลัวเป็นแค่สิ่งที่เราจินตนาการขึ้นมาแค่นั้นเองเมื่อเราทำได้เราจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองนะคะแล้วก็จะรู้สึก มีความกล้าหาญมากขึ้นแล้วเราก็สะสมความพยายามมากขึ้นเราจะเห็นคุณค่าในตัวเองว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่ทำได้เหมือนกันเราไปชมวิดีโอนี้กันค่ะ เออได้แล้ว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เย้ <laughs> ได้แล้ว โอเค โอเค ไปเลยไปเลยไปเลย เป็นยังไงมั่ง
เหนื่อย
เหนื่อยเหงื่อออกเลยไหมอุ้ยเหงื่อออกเลยค่ะนี่ดูเหงื่อค่ะเหงื่อ <laughs> ตื่นเต้นไหมขับได้เดี๋ยวบอกความรู้สึกแม่ก่อนจากวันแรกกับวันนี้เป็นไงบ้างฝึกกี่ครั้ง
สาม
3 ครั้งวันแรกอ่ะบอกความรู้สึกวันแรกวันที่2แล้วก็ครั้งที่3ไหนบอกแม่สิ
วันแรก วันแรกกลัวล้มแล้วก็แบบขึ้น มันเมื่อยมันเมื่อยเวลาทำแบบนี้แล้วก็ท้อ
ทำแบบไหนอ๋อทำแบบนี้มันเมื่อยอ่ะเดี๋ยวบอกแม่ก่อนแล้วทำยังไงถึงเอาชนะความกลัวได้ครั้งแรกกลัวล้ม
เพราะว่าอยากปั่นเป็น
อยากปั่นเป็นแล้วบอกตัวเองยังไงบอกตัวเองว่า ล้มไม่เป็นไรหรือว่ายังไงบอกว่ายังไง
แบบว่า คนอื่นเขาได้กันหมดแล้วแล้วเราก็ต้องได้
โอ้เก่งมากเลยแล้วไปจินตนาการไหมใช้จินตนาการด้วยไหมจินตนาการว่ายังไงไหนบอกแม่สิ
ว่าได้ปั่นไปเที่ยว
ปั่นไปเที่ยวในฝันหรือว่ายังไงลูก
คิดเอง
<laughs> แม่ก็ช่วยด้วยเพราะว่าแม่ก็นั่งจินตนาการภาพที่ต้นน้ำขี่จักรยานได้นะคะแล้วทีนี้พอต้นน้ำบอกว่า คนอื่นปั่นได้เราก็ต้องปั่นให้ได้อย่างนั้นใช่ไหมแล้วต้นน้ำฮึบยังไงแบบว่าต้องทำให้ได้อย่างนี้เหรอ แล้วครั้งที่2อะลูกครั้งที่2เป็นยังไงไหนบอก
ครั้งที่สองก็เกือบได้แล้วแต่ว่ายังขึ้นเองไม่ได้
ยังขึ้นเองไม่ได้แล้วครั้งที่2รู้สึกยังไงบ้างมันดีกว่าเดิมไหม
ครั้งที่2ตื่นเต้นไหม แล้วพอครั้งที่3มาลูก
ได้เลย
ได้เลย แล้วพอได้แล้วดีใจไหม ตื่นเต้นไหม แล้วอยากบอกอะไรกับคนที่ว่าเขายังปั่นไม่เป็นบ้าง อยากให้กำลังใจยังไงบ้างไหนบอกแม่สิ
ให้ พยายาม
ให้พยายามนะคะ อะไรก็ตามที่เรามีความพยายาม ต้องทำกระทั่งจนทำได้ ทำแล้วทำอีก ทำแล้วทำอีก จนในที่สุดแล้วเราก็จะทำได้ไหมคะ ทำได้นะคะ นี่เป็นตัวอย่างของการปั่นจักรยานของน้องต้นน้ำนะคะ แล้วเราก็เอาไปใช้ได้กับทุกอย่างเลยนะ ไม่ใช่เฉพาะแค่การปั่นจักรยานนะคะ ปั่นโชว์ ปั่นโชว์ ปั่นโชว์อีกแล้ว และแล้วครั้งนี้นะคะ ก็เป็นครั้งที่3 ก็สามารถที่จะปล่อยให้ต้นน้ำขี่จักรยานได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างให้น้องๆ หรือว่า ใครก็ตามนะคะ ที่อาจจะยังรู้สึกว่ากลัวจักรยานอยู่นะคะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ เราต้องพยายามเอาชนะใจตัวเองให้ได้ว่า ต้องทำให้ได้ แล้วก็ใช้จินตนาการร่วมภาพมองเห็นภาพว่าเรากำลังปั่นจักรยานเที่ยวกับเพื่อนอย่างสนุกสนานนะคะ แม่ก็ช่วยจินตนาการกับต้นน้ำไปด้วยนะคะ ก็ทำให้เป็นความสร้างความรู้สึกภูมิใจเล็กๆให้กับตัวเองค่ะ เมื่อเราสะสมความภาคภูมิใจเหล่านี้ไว้นะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเอง
ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะค่ะ บ๊ายบาย
บายปูดู